แน่
เออ Android เป็นจั่งซั้นล่ะ
เอาคือเป็นแนวนั้น
Android มันใช้อันนั้นกด
มื้อนี้เป็นคาถาพี่น้อง คาถาปราบ
คาถาปราบหยัง
ผี
เอาแบบบ่มีมนต์ขลังจักหน่อยเด้อ
เอาแบบมีมนต์ขลังจักหน่อยครับ
อืม
นะโมพุทธายะ นะรานะระ
มันคือท่องคาถาได้ไหมล่ะ
รัตตังยานะ
ให้มันคือท่องคาถาได้ไหมล่ะ
เออก็ทำอะไรท่องแต่ได้ก็คือท่องก็ได้
นะโมพุทธายานาลานาลา
<laughs>
นะโมพุทธาย
กะเลกะลา
แม่ว่าเป็นตาชิแตก
แนวบ่เป็นตาชิแตก
เอาฟังดู
นะโมพุทธายะนะรานะระรัตตังยานัง นะรานะระรัตตังติหัง
อัดไปเท่าไหร่อัดเท่าไหร่
นะรานะระรัตตังขีมัง
อืม
วิปัสสิตังนะมา ยังนี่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 
นะมามีหัง
มิบนอิสระอีคือเป็นแม่หัน
<laughs>
วิปัสสิตังนะมามิหัง
นะมามีหังขึ้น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 เลย
นะมามิหัง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เออเป็นจังซั่น
ยา จำไว้เด้อพี่น้องเด้อคาถา
เอาเอาเด้อ
คอยบอกเจ้าของ หมายคือดังดีแท้ แสดงว่าขังแท้ครับมีเสียงวิทยุพร้อม
<laughs> เอา
วิทยุเป็นคลื่นแทรกครับพี่น้อง นะโมพุทธายะนะรานะระรัตตังยานังนะรานะระ
มาทางภาคพีไป เสียงวิทยุมันเข้ามา
นะรานะระรัตตังติหังนะรานะรังเอา
<laughs>
นะรานะระรัตตังขีมัง วิปัสสิตังนะมามิบะมิหัง วิปัสสิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ
คุณโมพุทธายะมันแตก
นะโมพุทธายะ
แตก
นะโมพุทธายะ
ถอยเลยแต่ว่าห้องแฮงแต่ว่าถอย
นะโมพุทธายะ
อืม
ได้ทันทีครับพี่น้อง คาถานี่คือทองยากจ้ะพี่น้อง นะโมพุทธายะนะรานะระ รัตตังยานัง นะรานะระรัตตัง
โมพุทธายะ
นะรานะระรัตตังขีมัง
เอานะโมพุทธายะใหม่เด้อมาเอาถอยถอยจักหน่อย
ถอยจังไงบ่
อืม
นะโมพุทธายะ
เอา
นะโมพุทธายะ
เข้ามาเลยเข้ามาหันใส่ไมค์เลยเพราะเดี๋ยวเอาไมค์ลงแล้ว
นะโมพุทธายะ
คอยพูด เลย
นะโมพุทธายะ
เออได้ละโอเค
โอ้ คำเดียวนี่ก็ยากน้องพี่น้อง แตกครับพี่น้องท้องแห้งกับบ่ได้ อ้าวฟังไม่พี่น้องก็แบบเต็มสูบเลย นะโมพุทธายะนะรานะระรัตตังยานัง
นะโมพุทธายะนะรานะระรัตตังยานังนะรานะระ
มาทางฟังผีไป <laughs> อย่างวะ
นะรานะระรัตตังตีหัง
นะรานะระรัตตังทิหัง
นะรานะระรัตตังขีมัง
นะรานะรัง นะรานะระรัตตังขีมัง
วิปัสสิตัง
วิปัสสิตังนะมามิหัง
นะมามิทังมิทัง มิหัง
น้ำมามีหยัง
วิปัสสิตังนะมาวิมิหัง วิปัสสิตังนะมามิหังนะโมพุทธายะ
ว่ะ
ลัดเอาตอนจบพี่น้องเอ้ย คาถา ถอดลักผีพี่น้อง
บ่แม่น
ฮะหมอแมนบอก
คาถาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
คาถาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางว่าสั่นตัวกันไปทางไกล
อืม
นะโมพุทธายะนะรานะระรัตตังยานัง
มารับเอาเด้ อนะโมพุทธายะนะรานะระรัตตังยานังนะรานะระรัตตังทิหัง
นะรานะระรัตตังทิหังนะรานะระรัตตังขีมัง
นะรานะระรัตตังขีมัง
วิปัสสิตังนะมามิหังนะโมพุทธายะ
สิตังนะมามิหัง นะโมพุทธายะ
ว่ะอลังการวะ <laughs> พระเจ้าเป็นหมอผี
แตกมาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โตไผโตมันยา
<laughs> เป็นจังไดบาดนี้
จังไดบาน
แล้วล่ะ
ฮะ
ซ้ำนี่ล่ะก็บ่
แล้วล่ะพี่น้องมือนี่อัดซ้ำนี่ครับขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนะเด้อพี่น้องเด้อจังพอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บอกให้ ให้มาท่องคาถาซื่อเนาะ
แต่มาท่องคาถา
<laughs> แม่น